อืดออกมาลงต่ำแล้วค่ะแม่ลงต่ำแล้ว ลงต่ำแล้วออกมาอืด
แก้วเบงแก้วเบงแก้วเบง
แก้วเบง
เบงเร็วเบงเร็ว
ไม่เธอเรียกน้อยแก้วอืด อืดแม่แก้วอืดอืดแม่แก้ว อืดออกมา อืดแม่แก้วอืด อืดอืด
เอาฉีกเร็วดึงออกมาดึงออกมา
ชี้ลูก ตรงไม่ตั้ง
อย่าโน่นอย่าโน่นอย่าโน่น
อืดแม่แก้วอืดลูกใหญ่มากเลยค่ะแม่ โอ้ยไม่เคยไปเด้อค่ะ
เอาช่วยกันช่วยกันพ่อ เอาดึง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  เอาจับไปเด้อจับไปเด้อเอาดึงดึง อืดแก้วเบงแล้วแก้วอืดเอาอืดแก้วเบงละแก้วเบงอืดเอาระวังเด้ออืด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 เอาอืดพ่อดึงพ่อดึงพ่อดึงแล้วอืดเอาอืด เอาอืด เอาอืดเร็วเอาอืดแก้วเบง เอาดึงดึงโอ้ยเหยียบลูกเหยียบลูกเหยียบลูกโอ้ยเตะลูกเตะลูก โอ้ย โอ้ยตาดึงตาดึง เอาดึงออกดึงออกดึงออก
ชม
เอาดึงออกมาดึงออกมา
เตะเตะเตะไม่เจ็บอยู่ใบพัดนี่
แม่นตากล้องตากล้อง
ละออกมาเลยละแล้วออกมาแล้วลูกแล้ว
ใหญ่จนไหน
แม่ค่ะใหญ่มากเลย
ดูสะดือดูสะดือ
ดูสะดือเด้อดูสะดือละ
เชียร์แม่เบี้ยว
เอาขึ้นรถ
เชียร์แม่เบี้ย
เอาจมูกจมูกจมูกเอาอันนี้ออกก่อน
น้อยจมูก
เดี๋ยว ตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่ครับผม ตัวแม่ครับ ผมทำคลอดแต่ตัวเมีย ตัวแม่
ทางได้ทางนะคะแม่คะ
นี่อยู่ทั่วอย่าง
เด็กเล่นครับวะ
มันไงก็บอกแล้วลูกมันไงมันออกยาก
โอ้เนาะ
อีหลาเออ อีหลาคือไงเถอะวะ
แม่ลูกสาวเด้อ
อีหลาคือไงเถอะวะ
ลาคือแม่จะลูก
โอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยแข็งแข็งปล่อยเลย
แข็งพูด
แข็งแห้งโพดนี่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
จุบเรียน
ตัวใหญ่มากเลยค่ะแม่ตัวดำ
โอ้เล็บขาวจั่วเลยนะ โอ้เล็บขาวดีนะ
เฮ้ยแม่รำอับเทียมแตรด้วย
ปอด
โอ้ย
ที่หลักแข็งแรงเถอะโบ
มือแม่ยางทางมือเฉียง มือขนาดพี่น้องมึงนอนใจมึงใจเนาะ
นี่เราเริ่มมาหนึ่งคนเองเลยแบบ
อลังการงานสร้างพี่น้อง
โอ้โหนั่นอยู่สบายมึงอยู่ครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยเชียม
ใส่เพลิงครับใส่เพลิงเนี่ยใส่เพลิงใส่เพลิง
ใส่เพลิงเยอะใส่เพลิงเยอะเลยใส่เพลิงเยอะเลย
ใครนอนไม่ใส่เพลิง
ได้เจ้าเลยได้เจ้าเลย
ต่อเลย
กระเป๋าเย็นแม่กิตโน
เฮ้ยเลย พี่น้องเอ้ย โอ้
ตัวใหญ่มากนะแม่
เอามาไว้พี่น้อง
เอาไว้พังครับผมพังครับ นะครับได้น้องพังนะครับแม่
ได้แล้วค่ะแม่แม่ค่ะ
ตัวใหญ่มากนะครับ
เป็นลูกสาวค่ะแม่แม่
โคตรยากเลย
สาวนะคะ
มาวันนี้มา
โอเล่ของเราได้ลูกสาวอีกเชือกค่ะเราอ้วนด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ น้องตัวใหญ่มากเลยนะคะ โอ้นี่ค่ะแม่แม่
เสียกล้วย แม่เสียกล้วยเด้อ
เอาเจ้าเอา โอ้โห โอ้ แก้วแก้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เออ โอ้โห ดีใจปะ ดีใจปะ ฮะ ดีใจปะนี่ ดีใจปะ เออเออเออ ดีใจปะดีใจปะ ดีใจปะ ดีใจปะ เออ
นะครับพ่อควานพ่อควาน นะครับพี่นาผูกแขน500คะแนนครับโอ้นะครับขอบคุณครับพี่นานะครับพี่คุณแม่รจนา
โอ้สวัสดีไปแล้ว สวัสดีไปแล้ว
เลือดนะพูดเลย
500คะแนนครับ
อะไรวะ
เลือดรักแล้ว
ทางฝั่งตัวใหญ่นะแม่
โอ้ เรื่อง
ยาวด้วยครับ
โอ้เรื่องเลย
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
เอาไปเอง
บอกว่าตัวใหญ่นะแม่ตัวใหญ่มาก
เป็นยังไงท้ายรถ
ใช่ครับเขาออกมาที่เท่ามามันนี่เลยด้วยมาตดัดเด้มาตัดเลยเลย18บ่นะครับ
เอาเย็นแก้ว
18นะครับพี่นา
กันส่งนั่นแหละ
18 29
ทาลงออกนั่นแหละ ใจเย็นใจเย็น
เออ
คักแท้ลาย
เออ เฮ้ยกูนี่นะครับเราวะ
โอ้สะดือยาวนะแม่สะดือยาวอยู่
เออ
นะครับ เล็บ18ครับผม
เออ
นะครับเล็บ 18นะครับ
เออห้องรับห้องรับห้องรับ
ขายาวนะครับตัวใหญ่นะแม่
อ่ะไอ้เราส่งโยเราส่งโย
นี่นั่นนะโอ้ นั่นดูกลงดีนะ
คือไกลๆได้
อะไรเด้อ
โอ้พอตึง
เซ่ทำไม
แข็งแรงนะ
มาตาเอาอยู่
ผมบอกว่าช้างคลอดยากนะตัวใหญ่นะ
ร้อยบ่ เออเรื่องสั้น
ตัวใหญ่แม่ดูเล็บนะ เล็บใหญ่มากนะ เล็บขาเลยใหญ่มาก เท่าช้างปีหนึ่ง
มัน
เท่าช้าง1 ขวบนะครับ ได้ลูกสาวนะครับยินดีกับพ่อควานด้วย นะครับผม
เขาเลยว่าจะได้ลูกสาว
นะครับ น้องฟ้างามนะครับผม โอ้ดึงออกกันแต่น้อยจนปวดแขน ปวดแขนเลย
โอ้ย
อ๋อ 5 ทุ่มครึ่งก่อนนะครับผม ดู318นะครับ อ๋อนะครับสะบัดแล้วครับผม
เบิ่งอันนี้
ไม่ได้ตัวนุ นุแบบ สะพายข้างไหมใส่ข้างบาสด้วย นั่นแหละ
อันนี้ไหม บักปลอดละ หมอนไงครับพี่น้องหมอนไง หมอนหนุนตักไงครับหมอนหมอนหมอน หมอนไงหมอนไง
เออ สูงเร็ว เออสูงเร็ว เออเป็นแล้ว
หางยาว
โอ้มือไทยลิก
เอาไปข้าวครับ
หางปัดตอกเลยนะครับ
เออสวัสดีครับเป็นแล้ว เอ้ย
นะครับเจ้าของยังดีใจหน้าพี่จุ๋มนะครับหน้าสวย สวยนะครับออกมาเท่าเอวเลย หนาบึ้กเลย นะครับนี่คือสาเหตุที่คลอดยากตัวใหญ่ ผมบอกแล้วว่าน้องตัวใหญ่มาก
ตอนนี้น้องก็ออกมาปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ค่ะตัวใหญ่
แต่ทะเลสบาย
พอกัน
เออสวัสดีไปแล้ว
ลูกตัวใหญ่
เออสวัสดีไปแล้ว
ได้สุด
โอ้
วางไล่กันไปยั่วเต้า วางไว้นี่เละ วางไว้ไล่ไว้นี่เละ ไปเอาโลดไปเอาโลดเข้าเดียว ตั้งกล้องโลดไปเอามารับขวัญ
เยอะมาก
เออ
ใช่ครับอนาคตน้องขาสั้นเอง
บึ้งหมอน
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ปอดหมอนไหม เออมันเจนดื้อเลย
มันไม่รู้หรอก
อยู่กลุ่มข้าง
เออ โอ้อะไร
มา มาไกลๆพี่น้อง
ต่างองค์
ตัวใหญ่มากนะครับ
เออ เฮ้ยละ โอ้ยละเฮ้ยละ
สภาพพ่อควานแต่ละคน
เออ
พูดอยู่พูดในห้องอยู่พูดห้องพูด
บ่แม่นแม่
โอ้ท้องกี่เดือนนะครับท้องไม่ได้นับเดือนนะครับแม่ นะครับเพราะว่าปล่อยเลี้ยงกับตัวผู้
สบาย
ผสมปีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าติดตอนไหน
โซ่ กระมังวืนมากระบืน
กระมังกับบ้านนี่กระมังเกี้ยวกับบ้าน
ผสม
กระมังไหน
เต็ม
เอาใหญ่มาร่วม อยู่สบายพริกเรือสบายอ่ะ
ใช่ครับแม่หาแล้ว ชูงวง
โอ้สัมพอประมูล
เสียงดังฟังสัตว์ครับพี่น้อง
คำคูณคำคูณ
เออ
คำคูณนะคำคูณ
มวยแน่ๆนะครับ
ตัวชั่วโมงเล็กเลยใหญ่เนี่ยตรงนี้
บัดลิน
เต้
น้องคงสงสัย
มันเกี้ยว
ทำอะไรเยอะจัง
จากยาวันก็มี
ง่ายมาก
โอ้มดิติงไปแล้ว
คนไม่ง่ายเลยครับแต่ว่าน้องแข็งแรง
เต้นี่เสมอเนี่ยนะ
น้องตัวใหญ่
หนูหูยูทูบเบอร์พี่น้องจักเว้าอีหยัง โอ้ยจอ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 ยจริงเนาะอีหลาเนาะ เออ
ครับเตรียมหานมแล้ว ใช่ครับ เตรียมหานมแล้ว
โอ้แข็งแรงอีหลีครับตัวนี้ครับ
พ่อเขาโอเล่นะครับ
ดู คุณพ่อเลยครับ
พ่อชื่อโอเล่นะครับส่วนลูกชื่ออมยิ้มเนี่ย อีหลาอมยิ้มเนี่ย
โอ้โห
พี่รวยพี่รวยพี่รวย
โอ้
ว่าไงเนาะพี่รวย
ไปไหนไปไหนลูก ไปไหนลูก
พี่รวยนะครับพี่รวยผูกแขน200คะแนนครับพ่อควาน
ครับโอ้นู่นว่าสวย
นะครับขอบคุณครับพี่รวยนะครับ พ่อเขางามไอ โอเล่นะครับโอเล่ ได้ครับ ได้ครับพ่อโอเล่นะครับ
โอเล่จับ
นะครับขอบคุณ
มี
ขอบคุณพี่นาขอบคุณพี่รวยนะครับ
โอเทิร์นนะโอเทิร์นโอเทิร์น
โอเทิร์นทับเป็นนะแต่ยังไม่มีผลงานนะ
ใส่มันมามัน
ทับดีโพดไปสิ
โอ้เสียงดังฟังสัตว์ครับผม เออเบิ้งเบิ้งออกมาห้องเสียงดัง เออ มา โอ้ยกล้อขึ้นแล้วเออ
น้องงามตาไป
เอออีลาเออ เอออีลาเออเอออุ้ย อุ้ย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 
ปีนี้โอเล่ให้ลูกสาว
โอ้ double พี่น้อง double
ลูกสาว
double ครับผม นี่เขาให้อันรางวัล แห่งคนขยันครับพี่น้อง ลูกสาวสองพี่น้องฝาแฝดครับผม ออกเดือนเดียวกันครับ
นะครับ
สำงามตาเลยโอ้
ครับออกมาซ้ำกันนะครับผม
อันนี้ใหญ่กว่าหนากว่าหนากว่าหนากว่าตัวนี้
งามใจหรืองามไส้ งามใจ
เออ
งามใจ
มา มา
เนี่ยต้องฟังให้ชัดนะครับ
มา เออ มา มาเบิ้งทักทาย FC หน่อยลูก
ไพเราะนะครับ
อ้ำแป๊บนึงแป๊บนึง
เช็ดปากเนี่ยพอควันปากฟอง
ว่าเป็นยัง
น่าสบายคิวนู่น นู่นนู่นนู่นเลือกเอาเลยเนาะ
เออฟ้องธรรมดาเลยทางน้อยก็ฟ้องจังสิเลย
อืม
ก็ฟ้องจังสิเลยธรรมดา
แข็งแรงครับ
เยอะ
เออ
เยอะเมื่อกี้
เออ
โอ้สุดยอดเลย เก่งเลยวะ
พรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกรอบครับผมที่คลิปเลยนะครับผม